ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์คนวันศุกร์การงานดีโดดเด่นเป็นสง่าเป็นราศีอะไรก็ตามที่คิดไว้จะสำเร็จสมหวังแบบฉับพลันการเรียนก็ดีทุกอย่างก็ดีธุรกิจก็ดีนะครับเรื่องการเงินนะฮะมีเงินเข้ามาอย่าไม่ขาดสายมีรายได้ 2-3 ทางก็เป็นเรื่องดีครับแต่ว่างาน 2-3 ทางของท่านนั้นจะมีเงินเข้ามาไม่ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ก็เข้ามาเรื่อยๆ happy ครับความรักคนโสดยังโสดต่อนะฮะคนมีคู่ช่วงนี้ระมัดระวังความคิดตัวเองเป็นใหญ่จะขัดแย้งกันเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงสมบูรณ์ครับและเรื่องโชคลาภครับท่านที่เกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ของการมีโชคดังนั้นเลยครับโดยรวมแล้วการงานการเงินดวงของคนวันศุกร์ใน2สัปดาห์นี้อาจารย์โจมองว่าทุกอย่างไปได้สวยไปได้ดีมีความสุขทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญถวายน้ำดื่มก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้คนวันศุกร์นั้นดวงดีเลขนำโชคครับคือหมายเลข90218นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ให้ดวงดีรับทรัพย์เลยลูกเดียวนะครับเดินทางมาถึงคนวันเสาร์ครับการงานของท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ต้องสู้หน่อยต้องลุยหน่อยถึงจะสำเร็จสิ่งที่คิดกำลังจะมาในเร็ววันนี้อาจารย์โจเป็นกำลังใจให้งานประจำก็ไม่ได้น่ากังวลนะฮะเรื่องการเงินครับยังคงติดขัดมีปัญหาแล้วก็ระมัดระวังลูกหนี้เจ้าหนี้อย่าให้ใครยืมเงินนะฮะคนวันเสาร์ระวังคุณจะเสียใจภายหลังอย่าเซ็นเอกสารเซ็นค้ำประกันให้ใครอันนี้คือความหวังดีอยากจะฝากเตือนพี่น้องไม่ว่าจะเกิดวันอะไรก็ตามนะครับระมัดระวังเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวจะเสียใจภายหลังเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกันเรื่องความรักครับดีครับมีความสุขช่วงนี้คนวันเสาร์จะมีเสน่ห์ทางคำพูดเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างระวังเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายระวังโรคประจำตัวกำเริบสุขภาพของคนวันเสาร์ไม่ค่อยดีเรื่องของโชคลาภครับมีโอกาสเป็นสง่าราศีเลขใกล้ตัวจะให้โชคครับเช่นบ้านเลขที่ทะเบียนรถและก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเอาละฮะคนวันเสาร์ทิศทางโดยรวมดีครับทำบุญถวายน้ำดื่มแล้วก็ปล่อยปลาก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันเสาร์ดวงดีเลขนำโชคคือหมายเลข7หมายเลข5หมายเลข6หมายเลข4หมายเลข3ครับอันนี้คือดวงของคนวันเสาร์